สวัสดีครับคลิปนี้จะมาบอกวิธีเย็บรองเท้าพื้นรองเท้า Timberland นะครับ ซึ่งมันหลุดออกหมดนะครับอัดกาวอย่างเดียวมันจะไม่อยู่นะครับเพราะว่าบริเวณ บริเวณนี้ครับมันเป็นคราบไขหมดนะครับมันจะไม่อยู่นะครับ พื้นด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับมันจะเป็นไขเป็นคราบหมดนะฮะตอนนี้มันจะไม่อยู่ครับขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ใช้ดิแซะปูนนะครับขูดตรงนี้นะครับขูดขูดคราบไขบริเวณนี้ที่มันออกออกเอาที่ที่มันติดเนี่ยขูดเอาออกก่อนนะครับ นี่นะครับขูดอย่างนี้ไปเลยนะครับ ขูดคราบไขออกไปเลยนะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะที่คราบไขจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับนี่นะฮะเนี่ยมันมันจะเป็นไขในกาวมันจะไม่ติดนะครับเราต้องพยายามทำความสะอาดนะฮะขูดขูดออกให้หมดนะครับ ขูดขูดออกให้หมดเลยนะครับ อ่าเราต้องขูดออกให้หมดนะครับอย่างนี้นะครับอย่าให้มันอยู่เลยอย่าให้มันติดนะครับขูดออกไปเลย ขูดให้รอบ อ่าพอขูดเสร็จแล้วเราก็มาขูดตรงนี้ดีนะครับในร่องนี้นะครับ ขูดออกให้หมดนะครับ ขูดอย่างนี้เลย ขูดออกให้หมดนะครับอย่าให้มันติด ขูดออกให้หมดเลย นี่ครับมันจะเป็นคราบไขขาวๆอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวปัญหาที่มันไม่ติดกาวนะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นแล้วเราขูดออกให้หมดเลย ขูดออกให้หมดนะครับ อย่าให้มันเหลือแม้แต่นิด ขูดออกให้หมดเลย เนี่ยขูดน้ำมันก็ติดออกเรื่อยๆหมดมันมันฝังในเนี่ยแน่นไปหมดนะครับ หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้วเราก็มาใช้น้ำมัน น้ำมันทินเนอร์หรือว่าเก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ เอาน้ำมันเนี่ยชุบตรงผ้านี้ให้เปียกๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการเช็ดตรงขอบนี้นะครับ มันแทนน้ำยาได้เลยนะครับ นี่นะครับเช็ดขอบตรงนี้ เช็ดเช็ดขอบไขนะครับ นี่นะครับมันก็จะ ความความสะอาดมันก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างนะครับ เช็ดไปให้หมดเลยนะครับให้รอบเลย นี่นะครับอันนี้เช็ดเสร็จแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเว้ย ข้าง รถผมได้ดู อุตส่าห์ระวังนะนะ เช็ดตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงขอบนี้นะครับเช็ดออกให้หมดรอบๆนี้นะครับ อ่า เช็ดให้หมด อ่าแล้วรอรอให้ทินเนอร์รอให้ทินเนอร์หรือว่ากาวเก้าหนึ่งเก้าห้ามันแห้งแป๊บนึงนะครับเช็ดทั้งสองข้างนี้นะครับเช็ดให้หมด เช็ดให้รอบเลย อ่าน้ำมันรอบแล้วรอรอแป๊บหนึ่งเลยเราเราค่อยมาทากาว หลังจากที่เราเช็ดทินเนอร์เช็ดกาวอะไรนี่ออกเสร็จแล้วนะครับเอาทินเนอร์เอาน้ำมันเก้าหนึ่งเก้าห้าเช็ดอันนี้แห้งๆแล้วเราก็มาทำ ทำการกาทากาวเลยนะครับทาก็ทาตามขอบบริเวณเก่านี่นะครับ เอาแนวเดิมมันนี่นะครับ ทารอบเลยนะครับ ทารอบแล้วนะครับ นี่นะครับทารอบเลย อย่าให้เลอะนะครับสำหรับไอ้ ไอ้ มือใหม่เขาจะให้เลอะนะครับเพราะกาวนี่มันออกเหลืองๆนะครับ นี่นะครับเช็ดกาวดากอนเนี่ยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เช็ดกาวดาลอบนี่นะครับนี่นะครับ เดิมนะครับทาตรงขอบนี่นะครับลากเข้าไปเลยลากให้ยาวๆเลยนะครับ อ่าลากให้นิ่งๆอย่าให้มือสั่นนะครับมือสั่นแล้วมันเลอะนะครับ นี่นะครับทาอย่างนี้เลย ทาทาให้รั่วทาให้ทั่วเลย นะครับ ทาให้ทั่วทาให้ทั่ว เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ที่ขอบนี้ก่อนนะครับอ่า เริ่มต้นที่ขอบนี้ก่อนพอขอบเสร็จปุ๊บเราเราก็มาทาตรงกลางนี่เลยนะครับนี่นะครับทาด้านนี้เลยนะครับ นี่นะครับทามาอย่างนี้ พอกาวหมดกาวหมดเราก็ตักกาวใหม่นะครับ นี่นะครับ ตักกาวใหม่เลยเสร็จแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้สิบนาทีนะครับ อ่าแล้วเราเราก็มาทำการตัวนี้ติดตัวนี้ต่อนะครับ อย่างนี้เลยลากเข้าไปให้มันเลอะนะครับ ทาเข้าไปนะครับทาอย่างนี้เลย อ่าทาอย่างนี้ไปเลยนะครับ กาวหมดแล้วเราก็ตักกาวใหม่ต่อ อันนี้นะครับ เริ่มต้นตรงขอบนี้ก่อนนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทำที่ขอบนี้ก่อนนะครับนี่ทาเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะเสร็จแล้วเราก็ทาอย่างนี้เลย นะครับอันไหนมัน อันไหนมันเลอะๆเราก็เอานิ้วเนี่ยเช็ดเช็ดออกก่อนครับ ตอนที่กาวมันจะไม่แห้งนะครับเช็ดอย่างนี้เช็ดออกให้มันมันเลอะขอบนะครับ อ่าใช้รีบเช็ดเลยนะครับถ้ามันถ้ามันแห้งแล้วมันจะเช็ดไม่ออก ถ้าใหม่ๆนั้นมันไม่เป็นไรกาวมันเปียกเช็ดออกได้ง่าย นะครับอันนี้เราก็ทิ้งไว้สิบนาทีนะครับ หลังจากกาวมันแห้งได้ที่แล้วนะครับเราก็มาทำการติดนะครับวิธีติดวิธีติดก็ทำอย่างนี้นะครับ เล็งให้มันตรงเลยนะครับ เล็งมันตรงหัวตรงท้ายนะครับ เล็งให้มันตรงนะครับเสร็จแล้วก็ ไล่กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะครับ มันจะได้มันจะได้รอยต่อมันเป๊ะๆเลยนะครับทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันอ้าอย่างนี้เราก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไปบริเวณที่เราทากาวเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปิดนั่นนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็มาทุบกับเหล็กสามขานะครับ มาทุบมาทุบกับเหล็กสามขานะครับ นะครับนี่คือเหล็กสามขานะครับ ทุบเข้าไปเลย ทุบให้รอบเลยนะครับ ทุบกับเหล็กสามขา เนี่ยเราก็เปลี่ยนมุม หายขึ้นมา นี่ลงเข้าไปนี่แล้วเราก็มาตอกส้นต่อ อ่าอย่างนี้นะครับ พอทำอย่างนี้เดี๋ยวเราเราก็มาทำการเย็บนะครับ หลังจากเราติดกาวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการเย็บนะครับก่อนก่อนจะเย็บเราก็ทำอย่างนี้นะครับ ต้องขีดขีด ขีดเส้นนี้กันครับเพื่อเราจะเซาะร่องนะครับนี่นะครับ จับปากกาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับจับปากกาอย่างนี้ แตะตรงขอบมุมนี่นะครับขอบมุมนี่นะฮะแล้วก็ลากมาอย่างนี้เลยนะครับ ลากลากมาอย่างนี้เลยนะครับ ลากมาอย่างนี้เลย ลากมาอย่างนี้นะครับจุดจุดบริเวณนี้เราก็ทำอย่างนี้นะครับขีดมาอย่างนี้นะครับ ขีดมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้ให้รอบเลยนะครับนี่นะครับ ขีดเส้นก่อนนะครับเพราะเราเราจะเซาะร่องอะยางเด็บนี่เหล็กเซาะมันจะทำไม่ได้เลยนะต้องใช้มีดอย่างเดียวนะครับ มีดอย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้นะครับอ่านี่ก็เป็นการขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาเซาะร่องนะครับวิธีเซาะก็ทำอย่างนี้นะครับ วิธีเซาะก็ทำอย่างนี้นะครับใช้มีดอย่างนี้นะครับเซาะเข้าไปนะครับ อ่านี่ผมจะ เริ่มตั้งแต่ส้นนี้เลยนะฮะอ่า วิธีทำก็ทำอย่างนี้ครับใช้ใช้มีดอย่างนี้นะครับ กดตรงตรงบริเวณที่เราขีดเส้นเนี่ยนะแล้วเอียงเอียงมีดนิดหน่อยนะครับเอียงมีดนิดหน่อยครับถ้าเอียงเยอะร่องจะกว้างต้องตั้งหน่อยนะครับร่องมันจะแคบพอดีถ้ากว้างถ้าเอียงเยอะนี่ร่องมันจะกว้างมันจะไม่ดีนะครับนะครับเอียงนิดๆนะครับ เวลากดกดเอาตรงปลายมีดนี่นะครับนี่นะตรงมุมมีดนี่นะครับตรงมุมนี้ให้ถึงฐานตรงนี้เลยนะครับ ถึงฐานตรงนี้นะครับนี่นะครับถึงถึงร่องตรงนี้นะครับเนี่ยให้มันถึงถึงถึงฐานตรงนี้นะครับ ไม่ต้องมาถึงสุดอะไรเอาให้มันสุดสุดสุดดอกตรงนี้นะครับ ที่ทำกันอย่างนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ อ่ากดอย่างนี้นะครับนี่นะครับ กดอย่างนี้เลย เอียงมีดหน่อยนะครับ อ่านี่ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เป็นรองเท้าทับ timberland นะครับ นี่นะครับกดอย่างนี้เลย อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมนะครับ ผมจะผมจะมานั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับ เราก็เริ่มมาลงตรงนี้เราเอาตรง ตรงเส้นตรงเส้นข้างเส้นปากกานะครับครั้งแรกเราเราเอาเอาทับเส้นปากกาครั้งที่สองเราห่างจากเส้นปากกานะครับเอียงเม็ดเอียงเม็ดลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ร่องมัน เอ้ยแคบๆนะครับถ้าเอียงเยอะถ้าเอียงเยอะขอบมันเอ้ยร่องมันจะกว้างนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับ เออทำอย่างนี้เลยนะครับนะเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะออกไงครับแซะออกเลยนะครับ นี่นะครับดึงออกได้อย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลยเหล็กซ้อมันจะซ้อไม่ได้ครับต้องใส่มีดอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงไหนที่มันไม่ดีเราก็แต่งร่องหน่อยนะครับ บางครั้งมีดมันอาจจะไม่มันเข้าไม่ถึงก็ได้ครับ แต่งร่องให้มันดีๆหน่อย อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับข้างหน้าก็ทำอย่างเดียวกันนี่นะครับอันนี้ผมจะไม่ทำหมดนะครับผมทำตัวอย่างแค่นี้พอครับเพราะว่ามันกินเวลาเยอะนะครับ นะครับทำแค่นี้นะครับ ตัวอย่างก็ทำอย่างนี้ข้างหน้าก็ทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมจะทำหมดเนี่ยมันมันกินเวลาเยอะเกินนะครับ หลังจากที่เราซ้อร่องเสร็จแล้วเราก็มาทำการเย็บนะครับก่อนจะเย็บก็เอาพื้นตัวนี้ออกก่อนนะครับ เริ่มต้นตรงแต่นี่เลยนะครับ นะครับเริ่มเข็มแรกเอาตรงนี้เลยนะครับเย็บเข้าไปแทงเข้าไปตรงๆนะครับ จับได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สอดเข้าไปคล้องเข็มเข้ามาปุ๊บอย่างนี้นะครับ ความความยาวก็สองรอบเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสองรอบอันนี้นะครับเนี่ยนะครับความยาวนะครับสองรอบ ถ้ามันแทงยากจิ้มเอ่อจุ่มเอ่อจิ้มขี้ผึ้งด้วยนะครับเพราะว่าขี้ผึ้งนี่ผมก็สอนแล้วนะครับคลิปก่อนๆผมสอนแล้วนี่นะครับสูตรการทำขี้ผึ้งก็มีแล้วครับจุ่มเข้าไปนะครับเพื่อประหยัดแรงเรามันจะได้เบาครับเราเย็บอย่างนี้นะครับความที่ห่าง ความความห่างนี่ก็ความที่ห่างนี่ก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับ หนึ่งเซนนะครับ เย็บตรงพื้นนะครับ นี่นะครับ สอดอย่างนี้นะครับ ดึงห่วงมาอย่างนี้แล้วก็เบ็ดเกลียวนะครับแนบมาข้างหน้าสไตล์เหมือนเดิมนะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ช่วงระยะห่างก็ หนึ่งเซนนะครับ เพราะว่าเย็บพื้น ไม่ได้เย็บขอบถ้าเย็บขอบนี่จะไม่ถึงเซนแต่ถ้าเย็บแบบนี้หนึ่งเซนนะครับ นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะครับบิดเกลียวด้วย ใช้ได้เบอร์สิบห้าเข็มเบอร์สามมันได้ไนลอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเอ็นนะห้ามนะครับเอ็นนี่ห้ามเลยนะไม่ดีนะครับ ไอเอ็นนี่สำหรับเขาเอาไว้ตกปลา มาเย็บรองเท้ามันจะไม่ทนนะมันไม่ทนแดดนะครับ มันมันทนร้อนไม่ได้ครับ ต้องใช้ไนลอนอย่างเงี้ยแน่นอนที่สุดนะครับ นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ช่วงช่วงอย่างนี้นะครับระยะระยะดอกเนี้ยมันเซนหนึ่งครับประมาณเซนหนึ่งพอดีนะครับเราเย็บตรงร่องนี่เลยนะครับนี่นะครับเย็บได้ช่วงนี้นะระหว่างกลางนี้นะครับระหว่างในร่องนี้เย็บไปเลย กลางเข็มเข้าไปปุ๊บก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับเย็บอย่างนี้นะครับ มันเป็นรองเท้าหนังแท้ของนอกครับเป็นรองเท้ายี่ห้อ Timberland นะครับเย็บนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับบิดบิดเกลียวด้วยแทงเข้าไป ปึ๊บ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดึงเข้ามาทำห่วงนี้ ทำห่วงนี้แล้วก็ดึงได้เส้นนี้มาแล้วก็แนบข้างหน้าบิดเกลียวด้วยดึงดึงเส้นไหนนี่นะครับดึงเข้าไปดึงให้จม แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงหัวแล้วนะครับตอนนี้ถึงหัวแล้วนะครับ ถึงหัวนี่มันจะสอดได้ยากนะครับวิธีทำทำอย่างนี้นะครับแทงเข็มเข้าไปนะครับช่วงห่างก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับแทงนี้นะครับวิธีจับได้จับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ม้วนหนึ่งรอบนะครับอย่างนี้นะครับ นิ้วกลางนิ้วชี้ก็ได้นะครับ นี่ครับทำนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปข้างใน ถ้าเป็นช่างมือใหญ่เนี่ยจะเย็บลำบากหน่อยนะครับ แต่แต่นิ้วยาวก็มีปัญหานี่ก็คล้องคล้องเข็มมาแล้วก็ดึงนะครับดึงเข้ามาอย่างนี้ดึงให้สุดนะครับดึงให้ตึงเสร็จแล้วก็ดึงกลับ พอดึงกลับแล้วก็เหลือห่วงไว้หน่อยหนึ่งครับแล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้ครับสอดห่วงอย่างนี้แล้วก็ดึงเส้นไหนนี่นะครับ ดึงเส้นไหนตรงนี้นะครับดึงเข้าไปบิดเกลียวนี่ด้วยนะแนบข้างหน้าแล้วก็ดึงเข้าไปอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับความที่ห่างก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับแทงแทงเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับแทงเข้าไปเลย ปุ๊บอ่าวิธีจับได้ก็จับเหมือนเดิมนะครับจับอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับม้วนเข้าไปหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับพันนะครับอย่างนี้นี่เป็นลักษณะนี้ นี่ก็คล้องคล้องนี้เออคล้องเข็มเข้ามานะครับเดินเข้ามาปุ๊บอ่าเสร็จแล้วแล้วก็ หมุนได้อย่าให้อย่าให้มันใจห่วงมันเป็นเกลียวนะครับบิดอย่างนี้นะครับ บิดอย่างนี้ก็หมุนหมุนหมุนเข็มพันเข็มหน่อยแล้วก็แนบข้างหน้าแล้วก็ดึงเส้นไหนเนี่ยครับดึงเส้นนี้นะดึงเข้าไป นี่นะครับ ลักษณะก็คืออย่างนี้ครับหลังจากที่เราแต่ที่เราพันได้อย่างนี้นะครับเราสอดเข้าไปในนี่นะครับเราสอดเข้าไปตรงนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับ เวลาเข้าไปในเข้าไปในในหัวเข็มอ่ะเราจะใช้ตรงนี้ใช้ประสาทสัมผัสนะครับนี่นะครับดูให้ดีนะครับจะใช้ประสาทสัมผัสเราจะเอาปลายเข็มมาสอดตรงนี้นะครับนี่นะครับสอดอย่างนี้นะครับสอดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ดึงอย่างนี้นะครับดึงออกมาเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับอย่างนี้นะครับแทงเข้าไปความที่ห่างก็หนึ่งเซนนะครับ พันได้หนึ่งรอบนิ้วเดียวนะครับเนี่ยไม่เกี่ยวกับสองนิ้วเนี่ยนะ เกี่ยวกับนิ้วกลางนิ้วชี้ก็ได้นะครับนี่นะครับสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ดึงเข้ามาเลยปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วก็เย็บปกติเลยนะครับ นี่ครับเทคนิคการเย็บนะครับเฉพาะหัวนะครับที่จับที่ที่ใช้ที่ใช้นิ้วเดียว นี่แหละครับ พันอย่างนี้วุบเดียวรอบเดียวนะครับสอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วก็ดึงเข้ามา อ่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย มาถึงนี่ก็จับได้ปกตินะครับแทงเข้าไปความที่ห่างก็หนึ่งเซนนะครับ จับอย่างนี้นะครับนี่จับเขาเรียกว่าจับเออจับจับอย่างนี้นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าจับปกตินะครับจับปกตินะครับเพราะว่ามือเราเนี่ยล้วงล้วงเข้าไปมันง่ายนะฮะมันไม่เหมือนตรงหัวถ้าตรงหัวเนี่ยจะยากหน่อย เดี๋ยวจับใหม่นะครับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับโอ้ย จับอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไป อ่ะตรงนี้มันโล่งก็เออมันโล่ง สอดง่ายหน่อย ความที่ห่างก็หนึ่งเซนเหมือนเดิม นะครับเย็บอย่างนี้นะครับ อ่าเป็นรองเท้าหนังแท้ timberland ของนอก บิดเกลียวด้วยอย่างนี้นะครับแทงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ดึงเข้าไปอย่างนี้ จับห่วงอย่างนี้ ดึงได้บิดเกลียวด้วย อีกสองเข็มตรงนี้ก็จะถึงส้นแล้ว นะครับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จับห่วง สอดห่วงหมุนเกลียวเนี่ยไปข้างหน้าแล้วก็ดึงเส้นในเข้าไปทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่นะครับทำอย่างนี้ อย่างนี้ ครับ อ่าวิธีพอพอถึงโซนนี้พอถึงโซนนี้เราก็แทงแทงอีกอย่างนะครับ พอถึงถึงโซนตรงนี้แล้วนะครับเพราะตรงนี้เราไม่ได้ผ่าร่องใช่ไหมฮะเราผ่าเฉพาะตรงดอกนี้ตรงตรงตรงฐานนี้เราไม่ได้ผ่าฮะดูนะทำไมล่ะวิธีทำก็ทำอย่างนี้นะครับ ตั้งขึ้นอย่างนี้ครับแทงแทงด้านระหว่างบนนี้นะครับระหว่างระหว่างกึ่งกลางของดอกอันนี้นะครับ กึ่งกลางของดอกนี้ครับแทงเข้าไปนะสอดเข้าไป ให้ได้มาลงตรงนี้นะครับให้ขอเข็มมาลงตรงนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับเห็นไหมนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็เอา จับห่วงจับได้เป็นห่วงครับสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ครับบิดเกลียวลงเออบิดเข็มลงแล้วก็ดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับอย่างทำปกตินะครับตรงนี้มันหนามันจะต้องใช้แรงเยอะเราต้องจุ่มขี้ผึ้งด้วยนะครับจิ้มขี้ผึ้งไปนะครับก็นะครับเบาๆนะครับ ตามที่ทำแค่หนึ่งเซนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ อ่าทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห โอ้ย หนักหน่อย มันหนามันเหนียว ตึง สอดห่วงแล้วเข็มสอดเข้ามาอย่างนี้ บิดเกลียวเข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับจิ้มขี้ผึ้งด้วยนะครับ ไม่งั้นมันไม่ไหวมันใช้แรงเยอะนะครับ เอออย่างนี้นะครับ เออใช้แรงเยอะน่าดูเลย ดึงเข้าไปบางทีเย็บจนนิ้วล็อกเลยก็มี อายุมากแล้วไม่ไหว <laughs> มันไม่เหมือนคนรุ่นๆ นี่ครับบิดเกลียวได้นะครับบิดเกลียวได้เข้าไปดึงเข้าไปนี่นะครับ ทุกครั้งต้องจิ้มไอ้จิ้มขี้ผึ้งไม่งั้นไม่ไหวมันกินแรงเยอะ เอออย่างเงี้ยกินแรงน่าดูแล้วมันเหนียวมันหนาด้วย เออเออดึงเข้าไปอย่างนี้นะครับ เออ แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับอึ๊บโอ้ยกินน่าดูเอ้ยกินแรงน่าดูเลย อึ๊บดึงเข้าไปอย่างนี้นะครับอืม โอ้ลำบากนี่นะครับ อ่านี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกสองสามเข็ม อย่าลืมนะครับจุ่มขี้ผึ้งด้วย ได้เข้าไปอย่างนี้นะครับ จับได้ปกติอย่างนี้ก็ได้สอดเข้าไป แล้วก็ดึงกินแรงน่าดูเลยนี่นะครับบิดเกลียวแนบเข้าไปข้างหน้าแล้วดึงเส้นไหนนี่เข้าไป อย่างนี้นะครับ อีกสองเข็ม อ่าทำอย่างนี้นะครับ ดึงได้เข้าไปปุ๊บ อ่าบิดเกลียวอันนี้ก็เข็มสุดท้าย เข็มสุดท้ายจิ้มไอ้จิ้มขี้ผึ้งด้วย เย็บเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ ดึงเข้ามา เสร็จแล้วผมมัด มัดเส้นที่มันตึงนะครับ เช็คดูว่าอันไหนมันตึงเอ่อที่มันเคลื่อนไหวไม่ต้องมัดมัดอันที่มันดิ้นไม่ได้นะครับมัดสองรอบนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงเส้นไหนเนี่ยนะครับดึงเข้าไปดึงเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าพอจมปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะครับ ตัดออกปุ๊บอ่าเสร็จแล้วเราก็ตัดด้านในนะครับ ตัดด้านในปุ๊บอ่าเสร็จแล้วเราก็เอาพื้นนะที่เราถอดออกมามาใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิมห้ามลืมนะครับ เอาเข้าไปอ่า แค่นี้ก็เป็นอาวาเสร็จสิ้นเรียบร้อยบริบูรณ์บันนะครับเสร็จทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับเป็นรองเท้า Timberland Timberland เท้าหุ้มข้อ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เย็บเสร็จหมดแล้วนี่เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับลายเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะนี้ ดึงให้ดีนะครับอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ปกติแล้วนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม